เมื่อวานนี้คุณสกลธีภัททิยกุลหัวหน้าทีมผู้สมัครสสกทมพลังประชารัฐนะฮะ เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ ประเด็นที่นายเศรษฐาประกาศเนี่ยว่าจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐนะฮะ คุณสกลธีนี่ตอบกลับว่ายังไงฮะ
ก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของทางเขานะครับ ซึ่งคือถ้าถามมันก็ต้องถามว่าเราอยากร่วมหรือเปล่า คืออย่างที่เรียนน่ะคือว่าจุดยืนของพลังประชารัฐก็คือเราอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเปิดโอกาสในการที่จะพูดคุยกับทุกฝ่าย แต่ว่าเราก็มีจุดของเราเหมือนกันว่าในเรื่องของ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือถ้าเรื่องนี้เนี่ยพรรคไหนที่แนวทางไม่ตรงกับเราเนี่ยมันรวมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อ 2 คือพรรคที่มีนโยบายที่ทำให้ประเทศชาติเสียหาย และมีแนวโน้มทำให้เศรษฐกิจชาติมันพังเนี่ยเราก็ร่วมไม่ได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องดูจุดยืนของเราแต่ว่าส่วนพรรคไหนจะพูดเรื่องรวมเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคครับ
เนี่ยอันนี้คุณสกลธีตอบโต้อย่างสุภาพนะฮะ
ค่ะ
คือพูดภาษานักเลงก็คือ ที่บอกว่าจะไม่จับมือกับข้านี่เองถามข้าหรือยัง <laughs> เอาคุณสกลธีพูดอย่างเงี้ยแต่แกเป็นคนสุภาพไงคุณสกลธีอ่ะ
เออคล้ายๆ เออคล้ายๆคุณศุภชัย
เป็นคนสุภาพ
ค่ะ
ทีนี้คุณสกลธีเนี่ยแกบอกว่าอย่างนี้เมื่อสักครู่ถามกลับ นะ คือเขาจะพูดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดได้แต่ถามกลับก็คือว่า
ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐในจุดยืนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยากก้าวข้ามความขัดแย้ง และถ้าพรรคไหนแนวทางไม่ตรงกับพลังประชารัฐไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ พรรคการเมืองไหนมีนโยบายทำให้ประเทศชาติเสียหายมีแนวโน้มทำให้เศรษฐกิจชาติพัง เราก็ร่วมไม่ได้เหมือนกัน
อืมชัดเจน
นะ คือหนึ่ง
ค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก้าวข้ามความขัดแย้งนโยบายของพลังประชานโยบายของเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
มันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่าอันนี้อันที่หนึ่ง เพราะพลังประชารัฐก้าวข้ามแต่ถ้าพรรคที่จะไปร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยนโยบายจะนำไปสู่ความขัดแย้งมีไหมเพื่อไทย ทักษิณจะกลับบ้าน แล้วถ้าเกิดไม่ติดคุก ขัดแย้งไหม
เห็นแววแล้ว
แม้จะบอกว่าจะกลับมาโดยไม่พึ่งพาอะไรกลับมารับโทษนะ
ค่ะ
ถ้าจะกลับมารับโทษเขากลับมาแล้ว อันนี้อันที่หนึ่งเลย แล้วสอง นะ เรื่องนโยบายที่ทำให้เศรษฐกิจชาติมันพังเนี่ย ปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ได้พังนะไม่ได้อยู่ใน ICU นะกำลังกายภาพบำบัดอยู่ ดูคนไปเล่นน้ำสงกรานต์สิ ดูคนไปซื้อรถซื้อบ้านสิ
ค่ะ
ดูคนเดินทางเข้ามาเที่ยวบ้านเราสินะ เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มกลับมา แต่มันจะพังก็เพราะว่าถ้าเกิดมีการ งัดเอาเงินหลวง กู้เพิ่มมาเพื่อเอามาแจกโดยหวังผลทางการเมืองเนี่ย แล้วภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเศรษฐกิจมันยังไม่แน่นอนในต่างประเทศ แล้วถึงวันนั้นถ้าไม่มีกระสุนเหลือมันจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่น่าเป็นห่วงนะ คุณสกลธีที่บอกว่าถ้าเป็นแบบนโยบายที่สร้างปัญหาเศรษฐกิจก็ร่วมไม่ได้เหมือนกัน นะอันนี้คือสกลธีภัททิยกุล